สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูดอกสวยๆของต้นหมากนวลค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นหมากนวลเวลาที่มันติดดอก ดอกของมันจะออกเป็นช่อแบบนี้นะคะ ช่อสีขาวค่ะ ลองดมดูนะคะเพื่อนๆว่ามันจะมีกลิ่นไหม ไม่มีกลิ่นนะคะ ผลเล็กๆก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้ติดผล เต็มต้นแล้วนะคะ ต้นหมากนวลค่ะเพื่อน ลำต้นจะสวย ปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ ต้นเตี้ยๆค่ะ หมากนวลนี่มีสรรพคุณทางยานะคะ ปลูกประดับบ้าน ข้างหลังบ้านฝั่งนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด3ต้นนะคะ มีเพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากจะได้ หมากนวลเพื่อไปปลูกประดับไหมนะคะ ใครที่สนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์หมากนวลอ้อมีจำหน่ายจำนวนมาก 0876069955 ID Line AUNGSARA09 อังสรา09 กับเมล็ดพร้อมเพาะหมากนวล ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ